สวัสดีค่ะ Hello 大家好，今日嚟整呢個臘腸沙律俾大家睇，臘腸可以整沙律啊！วันนี้จะมาทำยำกุนเชียงให้ดูนะคะ ยำกุนเชียงจ้า กุนเชียงหั่นเป็นชิ้นๆ นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ นะคะ 臘腸泰國臘腸啊，最適合整沙律㗎啦。要嚟送白飯又得，要嚟送酒又得，要嚟送白粥又得㗎。 OK，呢個切一個嚿啊，OK。材料就好簡單，有辣椒，有青瓜，又有洋蔥，มีหอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่ แล้วก็แตงกวา แล้วก็จะมีพริกขี้หนูนะคะ ตอนนี้เราจะทอดก่อนนะคะ ก็มา煎一煎呢個臘腸先啊。凍油放嘅吓，น้ำมันไม่ต้องร้อนนะคะ ใส่ลงไปนะคะ น้ำมันไม่ต้องร้อนจ้ะ 凍油放落去啊，凍油放落去就得㗎啦啊，OK。好快啫，好快，จะรวดเร็วนะคะ น้ำมันยังไม่ร้อนเราใส่ลงไปเลยจ้ะ โอเค ไฟเบาหน่อยนะคะ 啲火唔使開得咁大嘅，可以細啲火啊，開細啲火ก็慢慢煎吓。凍油放落去喎啊，凍油先放啊，個油熱唔得㗎吓，熱咗放落去就會燶㗎啦啊，慢慢兜啊佢，ค่อยๆ พลิกไปพลิกมานะคะ เพราะว่ามันจะสุกไวจ้ะ มันโดนความร้อนก็จะสุกแล้วนะคะ วันนี้จะยำกุนเชียงให้ดูจ้า จะกินเป็นกับแกล้มก็ได้ กินกับข้าวก็ได้ จะกินกับข้าวต้มกุ้ยก็ได้จ้ะ 兜一兜啊，佢唔好停啊！呢個泰國臘腸㗎，泰國臘腸唔同啲啊，唔同嗰啲香港嗰啲臘腸㗎。凍油放落去兜一兜啊，佢好快嘅。嗱，而家變色啦。
โอเค ประมาณนี้นะคะ 係咁上下就搞掂㗎啦，大家。ทอดประมาณนี้นะคะ โอเค ตักใส่จาน 咁啊，畢上碟。 ตักใส่จานก่อนนะคะ พักให้เย็นก่อน 攤凍佢先啊。 พักให้เย็นก่อนนะคะ โอเค พักให้เย็นก่อน 攤凍佢先啊。 โอเค ลองมายำกันเลยจ้า โอเคนะคะ ยำกันเลย เทกุนเชียงเข้าไปนะคะ กุนเชียงนะคะ 放嗰啲要嚟整呢個沙律啊。โอเค 就放呢個青瓜落去，ใส่แตงกวาเข้าไป 青瓜啦，切青瓜、洋蔥。青瓜、洋蔥，青瓜、洋蔥，青瓜、洋蔥，แตงกวา หอมใหญ่ ซอย หอมใหญ่ หอมใหญ่ พริกขี้หนู 辣椒仔 ใส่พริกขี้หนูเข้าไป หั่นพริกขี้หนูซอยเข้าไปจ้ะ พริกขี้หนูซอย ง่ายๆ นะคะ ไม่ยากนะคะ จะกินเป็นกับแกล้มก็ได้ กินกับข้าว กินกับข้าวต้มกุ้ย 要嚟送酒又得，要嚟送飯又得，要嚟送白粥又得，就咁食又得，冇問題㗎。กินได้หลายแบบนะคะ 食辣就落多啲辣椒，食唔辣就落少啲啊。เผ็ดน้อยเผ็ดมากแล้วแต่นะคะ เผ็ดน้อยก็กินเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย กินเผ็ดมากก็ใส่เผ็ดมากจ้า ใส่พริกเยอะหน่อย โอเค จากนั้นก็ใส่น้ำปลา 放啲魚露落去，ใส่น้ำปลาเข้าไป น้ำปลาพอประมาณนะคะ โอเค 咁啊，落啲青椒，落魚露落去，落青椒，落呢個啊，唔係青椒，落嗰啲青檸落去，ใส่น้ำมะนาวเข้าไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้เองจ้ะ เสร็จเรียบร้อย ชิมดูก่อนนะคะ 試一試味先。อร่อย ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง จะลอง放少少魚露落去 อร่อยแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ความหวานก็มีแล้วนะคะ ความหวานจากกุนเชียงนะคะ 甜咧就係臘腸就係甜噶啦。โอเค ใส่จานได้เลยจ้า 上碟。ยำกุนเชียงของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ยำกุนเชียง ง่ายๆ จ้ะ ยำกุนเชียงง่ายๆ นะคะ 搞掂，臘腸沙律就搞掂啦，ยำกุนเชียงเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอเค 再見大家，拜拜。